เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้าน สวยๆพร้อมอยู่ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันครับ หลังนี้ลูกค้ามีเงินทอน 2-3 แสนเลยนะครับ ราคาก็ไม่แพงเพียง 1,490,000 บาทเท่านั้นเองครับ ที่เห็นเนี่ยนะครับ ไม่เปลี่ยวนะครับ ไม่เปลี่ยวมีเพื่อนบ้านครับ แปลงนี้เนื้อที่โฉนด 50 ตารางวา ตัวบ้านมี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวครับ บริเวณหน้าบ้าน จอดรถได้ 2-3 คันเลยนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าบ้านสวยๆ ราคาถูกๆ ให้ได้เลือกกันเป็นประจำทุกวันครับ จะได้ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆ ตัวคลิปใหม่ๆกันนะครับ หลังนี้ก็เหมาะรีโนเวทอยู่อาศัยครับ มีเพื่อนบ้านนะครับ ไม่เปลี่ยวไม่ร้าง เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะครับ หลังนี้ชั้นเดียว อยู่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ ใกล้กับโรงงานนะครับ ใกล้แหล่งทำงาน ใกล้มหาลัยราชมงคล ใกล้โลตัสหัวทะเล ใกล้อบต.หนองระเวียงครับ 1,490,000 บาทเท่านั้นนะครับ มีเงินทอน 200,000 300,000 เลยนะครับ มีบริการพายื่นกู้ให้ด้วยครับ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปก็ได้ครับ หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ก็มาชี้เป้าให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันเท่านั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ